สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม GTA V Online กับผม Agent K คนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วง ทำภารกิจหาเงินนะครับ กับ mission ที่ชื่อว่า Gassed Up ก็เป็น mission ของ Gerald นะครับ สามารถโทรไป รับ mission กันได้มือถือแล้วก็ไปที่ Gerald ครับ เป็นมนุษย์ตัวดำคนหนึ่ง นี่แหละครับ ก็โทรไปขอ mission กันได้ แต่สำหรับคนที่ ทำแล้วเวลถึงด้วย ก็ไปดูกันเลยครับว่า ต้องทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยก็ขับรถมาตรงนี้ครับ เพื่อจะให้ใกล้กับจุดรับภารกิจ เพื่อให้ใกล้กับจุดทำภารกิจ ซึ่งอยู่ ตรงนี้ของแผนที่ครับ เยื้องสนามบินมานิดหนึ่ง จุดสังเกตก็คือ มันจะมีเป็นทางโค้งๆเหมือนก้นหอย แล้วก็มาจอดรถตรงนี้ก่อนรับ mission นะ เสร็จปุ๊บเราก็กด escape เลย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า กด escape online job pay job เหมือนเดิมนะครับ Rockstar mission แล้วก็มองหา Gassed Up ครับ ทำได้ถึง 1-4 คน แต่นี้เราจะใช้เดี่ยว เพื่อจะดูว่าใช้เวลา 4 นาทีเหมือนเดิมสูตรเดิม ว่าจะได้เงินเท่าไหร่ คุ้มไหม กับ mission นี้ 4 นาทีนะครับ แล้วก็กด Enter ไปเลย มาดูกันนะครับว่าจะคุ้มไหม4 นาที
Get your word in. And three, Tara, a husband don't have a chance.
ปรับเป็น hard กระสุน เกราะซื้อแล้ว
Sex, drugs, and money.
กด Confirm
That's all a woman lives for.
ปิด แล้วเราก็กด Play กด Enter อีกหนึ่งครั้ง อย่าลืมกดจับเวลาด้วยนะครับ แล้วก็กดจับเวลา เริ่ม เห็นไหมครับว่ามันจะอยู่ข้างล่าง แล้วก็แค่เอารถของเรา คราวนี้ผมไม่ได้เอารถหุ้มเกราะมานะ ผมแนะนำนะ ถ้าเล่น mission ของ Gerald เนี่ย ให้เอารถหุ้มเกราะมาเป็นคุรุมะหรืออินเซเจนก็ได้ มันจะได้ save ตัวเองหน่อย แต่อันนี้ผมไม่ได้เอามา ผมก็ใช้วิธีแบบดั้งเดิมเลย สำหรับคนที่ไม่เอารถมานะ ผมมี วิธี คือเราไม่ต้องไปบวกให้วุ่นวาย เราจอดรถ เสร็จปุ๊บ อย่าเอาเป็นอาวุธระเบิดนะ เอาเป็นอะไรที่แบบว่า control ง่ายๆ แต่ผมอะส่วนตัว ชอบไอ้นี่ Combat MG แล้วก็สาดครับ อย่าลืมดูเลือดนะครับ วิธีนี้เราต้อง เช็คแถบเลือดเสมอ ไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่า เรา เลือดเกาะหมดไปแล้ว หรือเลือดใกล้หมดหรือยัง เนี่ยของผมก็เริ่มเข้าละเกาะหมด เหมือนศัตรูจะหนีไปได้หนึ่งคน โอเคครับช่างมัน เราก็ถือว่าเราเคลียร์ข้างล่างแล้ว เราก็ขับรถไป เก็บของได้สินค้า ตอนนี้ผ่านไป1นาที44นะครับ รถคันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่ได้หุ้มเกาะอะไรเลย ก็มีแค่เกาะตัว body 100% แต่เรื่องกันกระสุนก็ไม่ได้กันอะไรเลย แล้วก็เก็บสินค้า แล้วเราก็ออกจากที่นี่ มันจะมีรถไล่เราประมาณ 3-4 คันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด เราจะยิงเก็บก็ได้ หรือเราจะยิงแค่แบบว่าสกัดให้มัน ตามเราไม่ทัน แค่นั้นแหละ เพื่อจะรักษาเวลา ตอนนี้มัน2นาที22แล้วเนาะ ผมโคตรชอบตรงนี้เลย ดิฟโคตรเพลินเลย มันจะมีรถครับ มันจะมีรถมาไล่เรา เป็นรถแบบ รถที่มันมีประทุนข้างหลังอ่ะ เขาเรียกอะไร รถแวน รถอะไรอ่ะ อ๋อ ตานี้ไม่มา เอ้ย พูดปุ๊บมาปั๊บเลยข้างหน้า โอ้โห เล่นเจ็บ เราขับหนีดีกว่า เสียเวลา แล้วผมก็ขับเลย โอเคครับ ตอนนี้ยัง3นาที11วิอยู่ เวลายังเหลือเฟือ แล้วก็จอด เช็คดูให้เรียบร้อยว่าทุกอย่างโอเคแล้ว พอ4นาที10วิปุ๊บ เดินเข้าไปเลยนะ แล้วก็จะมาดูกันว่าคุ้มไหม 4 นาทีกว่ากับภารกิจ Gassed Up จะได้เงิน เท่าไหร่ ว่าแต่ว่าผมว่าผมทำเร็วไปนะเขาเนี่ย ปกติผมต้องเสียเวลายิงไอ้พวกนั้นอีกพักนึง โอเค 4 นาทีละ รออีก10วิ โอเคครับ4นาที10วิแล้ว
Nice. Now keep your mouth shut about me, you hear?
มาดูส่วนแบ่งนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ ประมาณ 9,360 ก็พอกับ โบอัพแรกอะโบอัพ1โอเคครับสำหรับคนที่ มีทางเลือกอยากแบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศจากโบอัพมาเป็นอะไรที่มันลุ้นระทึกขึ้นมานิดหน่อยก็ เป็นทางเลือกได้นะ สำหรับ mission เนี้ย คือไม่ยากเกินไปไม่ง่ายเกินไป โอเคครับถ้าผมมีคลิปเด็ดๆหรือ mission ที่มันได้เงินเยอะๆเดี๋ยวผมก็จะเอามาลงอีก สำหรับวันนี้ผมขอปิดรายการเลยแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอเคนะ